สำหรับผู้ที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ มีพลังงานของการที่คุณจะเจอคนที่ถูกตาต้องใจ จะเจอคนที่ใช่ แล้วก็เขาก็ชอบคุณ คุณชอบเขา เขาชอบคุณนะคะ เป็นข่าวดี แต่ดันมาพร้อมกันมากกว่า สอง คน หรือ หนึ่งถึงสอง คนประมาณนี้นะคะ สามารถที่จะเป็นครอบครัวเดียวกันได้เลยนะคะ เป็นความอบอุ่น เรียกได้ว่าคนนี้เนี่ยเขาจะสร้างบ้านกับคุณเลย สร้างบ้าน สร้างครอบครัว สร้างชีวิตด้วยกันเลยนะ แต่บอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นที่หนักใจของคุณ เพราะว่าครั้งเนี้ยคุณจะต้องเป็นคนที่เลือกนะคะ แล้วคือดีทั้งคู่ บอกเลยว่ามันดีทั้งคู่ มันแบบ มัน มันดีทั้งคู่ แล้วคือทุกคนก็คือขยัน ขยันจีบอะเนาะ ขยัน เขาเรียกว่าขยันทำแต้มทำคะแนนให้กับคุณ ทุกคนขยันมาก คุณคือคนที่จะเป็นคนตัดสินใจเลือกนะคะ และกรรมตกอยู่ที่คุณแล้ว เพราะว่าคุณไม่รู้จะเลือกใคร แต่ว่าใครก็ตามที่คุณเลือกอะ คือคนที่สามารถที่จะพาชีวิตไปในทางที่ดีได้ ไพ่สวยหมดเลยนะคะ ใครเรียนไพ่ก็จะรู้เนาะ สองถ้วยนะคะ สี่ไม้เท้า แล้วก็สิบเหรียญนะคะ ได้เลยนะคะ คือแบบเป็นอะไรที่ดีมากๆ เขาคนนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่คำว่าเอ่อคนรักคู่รัก แต่คือคู่ชีวิต แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาต่อยอดทำชีวิตร่วมกันเนี่ย ทั้งในเรื่องของบ้าน คือคนนี้บอกเลยนะว่าเขาอ่ะจะสามารถที่จะพาคุณไป เขาเรียกว่าซื้อบ้านนะเธอซื้ออสังหา แล้วก็สามารถที่จะมีอนาคตร่วมกันได้ดีอ่ะ เออ เห็นเรื่องของบ้านนะคะ บ้านที่ดินอสังหา แล้วก็เงินทองเนี่ยจะเข้ามาเอ่อสู่คุณนะคะ แต่คุณก็ต้องดูให้ดีด้วย ดูให้ดีด้วยนะคะ เพราะว่าเอ่อคุณจะต้องเลือกจริงๆนะคะ มันเป็นพลังงานของการเลือกแล้ว แล้วมันอยู่ มันตกอยู่ที่คุณนะ ไพ่สวยๆมันตกอยู่ที่คุณ ก็คิดว่าน่าจะเป็นคุณ แต่ว่าคุณก็เจ็บเหมือนกันที่จะต้องทิ้งใครอีกคน หรือว่าคัดใครอีกคนออกไปนะคะ มันเป็นจังหวะชีวิต ก็ดีใจด้วยสำหรับคนที่มาเจอคลิปนี้นะคะ ก็ยังไงให้ดูดีๆนะคะ แต่จะบอกว่าดีทั้งคู่ <laughs> หากใครสนใจอยากจะถามไพ่ด้วยตัวเองมีคำถามเมื่อไหร่ ดึกดื่นเที่ยงคืน หรือว่าตอนไหนก็ตามสามารถถามได้เอง โดยใช้เทคนิคทายไวสไตล์ Sherbae แล้วก็เทคนิคการเชื่อมไพ่รวมถึงเทคนิคทายความรักสามสเต็ป และเทคนิคการทายความรักหน้าไพ่บุคคลแบบง่ายดายนะคะ ก็สามารถที่จะเข้ามาเรียนได้นะคะ ที่ Tarot Class นะคะ ตอนนี้อัปเดตคลาสแล้วนะคะ เป็น สี่เก้าเก้าเก้า แล้วนะ ยังไงสนใจทักมาได้เลยค่ะ